สวัสดีชาวท็อปซีเดียน คุณว่าอะไรน่ากลัวและประหลาดที่สุดในอียิปต์ รู้นะว่านึกถึงอะไร มัมมี่ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้จะพูดว่ามัมมี่ไม่น่ากลัวหรอกนะ ถ้าไปเที่ยวอียิปต์ก็ควรระวังมัมมี่ไว้เหมือนกัน แต่พิธีกรรมต่างๆของชาวอียิปต์โบราณนั้นน่าสนใจ และทำให้นักวิทยาศาสตร์กับนักโบราณคดีตะลึงงึงงันกันมาแล้ว แต่พวกเขาไม่บอกคุณหรอกว่ามันสยองแค่ไหน จะกักเพื่อ ก็เพราะว่าแม้จะมีการขุดค้นพบและการวิจัยเกี่ยวกับความพิศวงของอียิปต์โบราณมาปีแล้วปีเล่า ก็ยังมีหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจอยู่ดี เราจึงไม่มีวันรู้ว่าจะค้นพบอะไรบ้างนั่นเอง นอกจากหลุมมือยักษ์ เวิร์กช็อปดองศพ และเรื่องราวของมัมมี่แต่ละคนแล้ว ไปดูกันว่ามันมีอะไรอีกที่ทำให้นักโบราณคดีต้องกลัวจนตัวสั่น ห้องแห่งความลับของคูฟู นี่สิห้องแห่งความลับของแท้ ขนาดอภิมหาพีระมิดกีซ่าอายุ สี่พันห้าร้อย ปี ยังเผยความลับใหม่ๆออกมาเลย แถมเป็นความลับที่น่าสนใจไม่น้อย เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แถวปากทางเข้าพีระมิดแห่งคูฟู มีผู้ค้นพบห้องแห่งความลับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูห้องนี้กัน มาคุยกันก่อนว่าคูฟูที่ว่านี้คือใคร คือคูฟูเป็นที่รู้จักกันในนามชีออบ เป็นกษัตริย์ฟาโรห์แห่งราชวงศ์ที่สี่แห่งอียิปต์ขึ้นชื่อลือนามในเรื่องของการสร้างพีระมิดกีซ่า ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดติดอันดับโลกจากยุคโบราณ ด้วยความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตร มีก้อนอิฐกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน ปัจจุบันตระหง่านที่ความสูง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร และเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดที่สร้างโดยฝีมือมนุษย์มาอย่างยาวนาน ก่อนเสียแชมป์ให้หอไอเฟลในปารีสเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ก่อนหน้านี้ดูเหมือนด้านในจะมีห้องอยู่เพียง สาม ห้องเท่านั้นถ้าคุณแอบคิดว่ามันเปลืองพื้นที่เปล่าๆ บอกเลยว่าไม่ใช่แค่คุณที่คิดแบบนั้น ทีมสำรวจถึงได้สแกนพีระมิดนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด เผื่อจะมีอะไรที่ยังไม่ถูกค้นพบ แน่นอนว่าเหนือทางเดินใหญ่ของพีระมิด มีสัญญาณของห้องลับขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในพีระมิดนี้เลย ที่แปลกก็คือชาวอียิปต์เขาสร้างห้องนี้ไว้เพื่อไม่ให้ใครเข้าถึงซะด้วย ไม่มีทางเดินที่เชื่อมต่อกับห้องนี้ ทางเดียวที่จะเอาอะไรไปใส่ได้ก็คือต้องทำตั้งแต่ตอนสร้างก่อนจะปิดทุกด้านให้สนิท ประหลาดดีแท้ ส่วนด้านในห้องแห่งความลับจะมีอะไรนั้น เรายังไม่เห็น ฟาโรห์คูฟูคงไม่อยากให้อะไรก็ตามที่มันอยู่ในห้องนั้น ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกเลย มัมมี่ที่ถูกห่อหุ้มด้วยหนังสือภาษาต่างชาติ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ชายคนหนึ่งซื้อมัมมี่อียิปต์โบราณจากพ่อค้าคนหนึ่งในอเล็กซานเดรีย แล้วก็นำมันมาตั้งโชว์เพื่อการตกแต่งอยู่หลายปี โดยไม่รู้ว่ามัมมี่นี้มีความประหลาดอย่างไร แต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีต่อมาได้ลองแกะผ้าพันแผลของคุณมัมมี่ นักวิทยาศาสตร์ก็พบกับสิ่งที่ไม่ธรรมดาจริงๆ มัมมี่ตัวนี้ถูกห่อหุ้มด้วยหน้าหนังสือผ้าลินิน และภาษาบนผ้าก็ไม่ใช่ภาษาอียิปต์ กว่าจะรู้ว่านั่นเป็นภาษาอะไรก็ใช้เวลาสืบเสาะอยู่หลายปี ตอนนี้เราได้รู้แล้วว่านั่นคือภาษาอิทรัสคัน ซึ่งเป็นภาษาอารยธรรมโบราณตั้งอยู่ในเขตประเทศอิตาลีปัจจุบัน ฟังไม่ผิดหรอก เป็นภาษาที่เราแทบไม่รู้จักถ้อยคำที่ถูกนำมาห่อตัวมัมมี่นี้ยังเป็นภาษาอิทรัสคันที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบอีกด้วย แต่ก็ยังมีอีกหลายคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเราไม่รู้ว่ามันเขียนไว้ว่าอะไรคุณพูดภาษาอิทรัสคันได้ไหมไม่ได้หรอโธ่เราเข้าใจได้แค่ไม่กี่คำดูแล้วเป็นคำเก่าแก่เป็นชื่อพระเจ้าชื่ออะไรต่อมีอะไรมันแปลว่าอะไรได้บ้างและการนำสิ่งนี้มาพันศพนี้หมายความว่ายังไงเราคงทำได้แค่คาดเดา ทั้งนั้นทั้งนี้เราไม่รู้เลยว่าทำไมหนังสือภาษาอิทรัสคันถึงถูกนำมาห่อศพมัมมี่ในอียิปต์ได้คนนี้เป็นชาวอิทรัสคันหรือเปล่าถ้าใช่มาทำอะไรในอียิปต์แล้วคำสั่งเสียที่เธอต้องการบอกกับโลกนี้คืออะไรลองเดากันได้นะในคอมเมนต์ด้านล่าง พีระมิดหักมุม ไหนๆก็อยู่อียิปต์กันแล้วเรามาพูดถึงพีระมิดโบราณกันดีกว่าแต่นี่จะมีความแตกต่างออกไปนิดนึงตรงที่มันไม่ใช่พีระมิดที่ด้านตรงเพราะมันคือพีระมิดหักมุมหรือเบนพีระมิดตั้งอยู่ในเมืองดาซูประเทศอียิปต์ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่มีความซับซ้อนและมีเอกลักษณ์ที่สุดสร้างขึ้นเมื่อประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนคริสตกาลในช่วงยุคอาณาจักรโบราณแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในการสร้างพีระมิดและดีไซน์ทางสถาปัตยกรรมอีกด้วย แล้วพีระมิดนี้มีความน่าสนใจยังไงว่ากันตรงๆมันไม่ใช่พีระมิดที่สวยที่สุดตามชื่อตรงที่มันหักหักงองอเบี้ยวๆส่วนความโดดเด่นของมันคือมันถูกปรับเปลี่ยนองศาที่กลางทางจนไปถึงยอดทำให้พีระมิดเบี้ยวแห่งนี้เป็นที่สนใจของนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์และนักท่องเที่ยวกษัตริย์ฟาโรห์สเนเฟรูออกเสียงยังไงเนี่ยเป็นผู้สั่งให้สร้างพีระมิดนี้เชื่อกันว่าพีระมิดหักมุมเป็นหนึ่งในความพยายามครั้งแรกๆในการสร้างพีระมิดแบบด้านไม่หักมุมตามขั้นตอนการดีไซน์พีระมิดในยุคแรกอย่างไรก็ตามรูปทรงอันเป็นเอกลักษณ์ของพีระมิดคือฐานมีความชันน้อยกว่าช่วงบนก่อให้เกิดข้อสงสัยและการถกเถียงในหมู่นักวิชาการเกี่ยวกับเหตุผลของสถาปัตยกรรมที่มีความผิดปกติเช่นนี้ ทฤษฎีหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับคือองศาตอนสร้างมันไม่ได้มันชันเกินไปทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงของโครงสร้างรวมถึงความเสี่ยงในการถล่มระหว่างก่อสร้างเพื่อให้เป็นการลดความเสี่ยงนั้นช่างก่อสร้างจึงปรับองศาเอาระหว่างขั้นตอนการก่อสร้างทำให้เกิดภาพลักษณ์พีระมิดเบี้ยวที่ไม่เหมือนใครแห่งนี้สมมุติฐานข้อนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานในการเปลี่ยนการก่อสร้างของพีระมิดเช่นการเปลี่ยนแปลงขนาดและตำแหน่งของก้อนอิฐหินปูนแล้วเท่าที่ดูมันก็ได้ผลนะเพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้เอนเอียงเหมือนหอเอนปิซา โหลเครื่องใน ใครที่ไหนเขาก็รู้กันว่าชาวอียิปต์โบราณมีพิธีกรรมแสนประหลาดคาดว่าพิธีกรรมพวกนี้เกิดขึ้นจากความเชื่อของพวกเขาหนึ่งในพิธีประหลาดได้แก่การนำอวัยวะภายในออกทั้งหมดเพื่อเริ่มกระบวนการการทำมัมมี่ชักจะอยากรู้กระบวนการการทำมัมมี่แล้วสิมาดูกันชาวอียิปต์โบราณเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายแบบจริงจังกระบวนการทำมัมมี่ให้แก่ศพนั้นถือว่าเป็นการช่วยให้ผู้ตายไปถึงชีวิตหลังความตายได้ซึ่งจะได้ผลก็ต่อเมื่อศพยังมีสภาพที่คงเดิมเพื่อให้วิญญาณหาร่างของตนเองเจอและฟื้นคืนชีพทีนี้เข้าใจได้ยังว่าทำไมฉันกลัวมัมมี่กลับเข้าเรื่องกันก่อนคือวันที่สี่พฤศจิกายนปี หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสอง หลุมศพของฟาโรห์ชื่อดังที่สุดพระองค์หนึ่ง หรือกษัตริย์ทุตันคาเมนได้ถูกค้นพบโดยนักอียิปต์วิทยาชาวอังกฤษนามว่าฮาเวิร์ดคาร์เตอร์ นอกจากโลงศพทองที่ถูกค้นพบครั้งแรกแล้ว ใกล้กันยังมีโหลสี่ใบที่บรรจุอวัยวะของฟาโรห์หนุ่มผู้เสียชีวิต ฟาโรห์พระองค์นี้ครองราชย์เมื่ออายุ เก้าถึงสิบเก้า ปี และศพก็ถูกทำเป็นมัมมี่ด้วยการสอดตะขอผ่านรูใกล้จมูก และดึงสมองบางส่วนออกมา จากนั้นก็ผ่าร่างกายด้านซ้ายใกล้ช่องท้องนำอวัยวะภายในออกมาทั้งหมด ทิ้งไว้ให้แห้ง พออวัยวะภายในแห้งแล้วก็นำปอด ลำไส้ กระเพาะอาหารและตับใส่ในโหลที่มีฝาปิด จากนั้นเมื่อผ่านกระบวนการทั้งหมดที่ว่ามา ก็จะนำหัวใจใส่กลับเข้าไปในร่าง และล้างด้วยไวน์และเครื่องเทศ เมื่อใช้นาตรอนหรือเกลือโรยศพไว้ได้ เจ็ดสิบ วัน ก็จะทำการยัดไส้ด้วยผ้าลินินหรือทราย เพื่อให้รูปลักษณ์เหมือนมนุษย์อยู่ นั่นแหละวิธีการทำมัมมี่ ราชินีที่หายตัวไปอย่างลึกลับ แม้จะมีฟาโรห์อียิปต์มากมายหลายคน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ควบคุมดินแดนแคว้นนี้ด้วยอำนาจผูกขาด จะบอกว่าฟาโรห์ได้รับการปฏิบัติราวกับเป็นเทพเจ้าเลยก็ไม่ผิด แต่มีฟาโรห์พระองค์หนึ่งที่มีพระมเหสีที่ขัดแย้งกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของฟาโรห์ชาย หรือไม่ก็ไม่ขัดแย้งเลย ฉันพูดอะไรเนี่ย ก็คือสมัยนั้นนะนะ ในยุคของฟาโรห์อาเคนาเทน ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ก่อนคริสตกาล ชีวิตชาวอียิปต์ไม่ได้ดีนะฟาโรห์พระองค์ใหม่ขึ้นมาเป็นฟาโรห์โดยที่ไม่ควรจะได้เป็นเลย ได้ครองราชย์เพราะเป็นน้องชายของฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์ แล้วองค์ใหม่นี้ก็ได้สร้างศาสนาขึ้นมาใหม่ที่เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว โดยพระเจ้าองค์นั้นชื่อว่าอาเทน ประเด็นคือประชาชนเขาเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ เชื่อว่ามีเทพเจ้าหลายพันองค์เลยเถอะ พอนึกภาพออกปะ ประชาชนก็ไม่ happy แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับราชินีที่หายตัวไปล่ะคำตอบคือราชินีที่หายไปน่าจะเป็นพระมเหสีของอาเคนาเทน ที่ชื่อว่าเนเฟอร์ทิที อำนาจมากมายในมือ เรื่องนี้มีทฤษฎีเยอะแยะมากมาย เคยเชื่อกันว่าราชินีองค์นี้กลายเป็นฟาโรห์ แต่ความจริงไม่ใช่ ทฤษฎีใหม่ๆบอกว่าฟาโรห์อาเคนาเทน และเนเฟอร์ทิทีมีอำนาจเท่ากันในบัลลังก์อียิปต์ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพระองค์มอบอำนาจให้พระมเหสีเบอร์นั้น แต่น่าจะเป็นเพราะกลัวเมียหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็คงรักเมียมากแหละ จะไม่รักได้ไงเมียสวยขนาดนี้ พอพระมเหสีสิ้นพระชนม์ สิบสี่ ปีให้หลัง ทางอียิปต์จึงอยากจะลบพระองค์ออกจากประวัติศาสตร์ แต่ก็ไม่เป็นผล ถามว่าฉันรู้ได้ไง ก็ตอนนี้เราพูดถึงพระมเหสีใช่ไหม กษัตริย์อาเคนาเทน ผู้เป็นพระสวามีครองราชย์ต่อแค่สามปีหลังจากราชินีสิ้นพระชนม์ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น ถูกไหมล่ะ หลังจากทั้งสองพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว อาเคนาเทนกับนิกายอาเทนของทั้งคู่ก็ไม่เป็นที่นิยมในหมู่ชาวอียิปต์ และถูกลบเลือนออกไปตลอดกาลเหมือนชาวอียิปต์จะรักเทพเจ้าของพวกเขามาก มากซะจนยอมลบฟาโรห์ออกจากประวัติศาสตร์เลยทีเดียว กาดอียิปต์เลี้ยงลิงไว้โจมตีอาชญากร ถ้าให้ดีเราควรหยุดอาชญากรรมได้ก่อนที่มันจะเกิดว่าไหม ตำรวจยุคนี้ส่วนมากจะฝึกสุนัขเพื่อล่าอาชญากร การฝึกสัตว์เพื่อทุ่นแรงก็เป็นเรื่องสามัญธรรมดาตามเมืองต่างๆในอียิปต์เช่นกัน แต่พวกเขาไม่ได้ฝึกแค่สุนัข แต่ยังฝึกลิงด้วย ลิงบาบูนเลยเถอะ มีมัมมี่บาบูนที่เคยถูกใช้งาน ชาวอียิปต์เขาจับทุกอย่างทำมัมมี่หมดเลยเนอะ ตำรวจอียิปต์โบราณจะคอยตรวจตราดูแลทั่วเมือง ปกป้องรักษาหลุมศพและตลาดเพื่อไม่ให้ใครทำผิด ถือว่าได้ผล เพราะถ้าถูกจับได้ว่าทำผิดกฎหมายในยุคอียิปต์โบราณ ก็อาจโดนลิงไล่ตะครุบหน้าก็เป็นได้ ใช่จ้า ไม่ใช่หมา แต่เป็นลิง กาดในอียิปต์โบราณมักจะมีสัตว์ที่ผ่านการฝึกแล้วติดตัวไว้ด้วย ส่วนมากก็หมานั่นแหละ แต่ลิงที่มีสายจูงพร้อมงับคุณก็มีไม่น้อย มีภาพงานศิลปะลิงขณะจู่โจมอยู่บนหลุมศพของบ่าวรับใช้คนหนึ่งด้วย เป็นภาพหัวขโมยในตลาดที่พยายามหนี แต่ถูกลิงใส่สายจูงไล่กัดขา ดึงให้ขโมยล้มและอยู่นิ่งๆ จนกว่าจะมีคนมาช่วย เข้าใจว่าลิงถูกฝึกให้จับโจร แต่นึกภาพบาบูนเขี้ยวยาววิ่งไล่กัดเราสิ บอกเลยว่าสยอง โลงหินดำ ในปี สองพันสิบแปด โลงหินแกรนิตโลงหนึ่งตกเป็นข่าวใหญ่ ถูกค้นพบในอเล็กซานเดรีย มีน้ำหนักถึง สามสิบ ตัน เท่ากับช้างตัวเต็มวัย หก ตัวรวมกันเลยทีเดียว ชาวอียิปต์โบราณคงเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยมั้ง โลงหินแกรนิตนี้ยาว สาม เมตร สูง สอง เมตร เชื่อกันว่ามีความเก่าแก่ถึงในยุคโทเลมาอิ ซึ่งเริ่มหลังจากการตายของอเล็กซานเดอร์มหาราช สามร้อยยี่สิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งโลงนี้ถูกค้นพบระหว่างการก่อสร้างเมืองอเล็กซานเดรีย แต่สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีพากันตื่นเต้นหรือประสาทกิน ก็คือชั้นหินใต้ฝาโลงที่ไม่มีใครแตะต้องเลยนานหลายพันปี ทีนี้โลงที่ว่ามันหนักเหลือเกิน จนต้องให้กรมทหารบกของอียิปต์มาช่วยเปิดฝาโลงออก นักวิชาการพากันลุ้นว่าน่าจะมีคนสำคัญในนั้นแน่ๆ น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์มหาราชแน่ๆ แต่ไม่มีค่ะ อย่างไรก็ตามในนั้นมีมัมมี่สามตัวนอนคลุกน้ำเมืองสีแดงลึกลับ อีของเหลวลึกลับที่มัมมี่ทั้งสามนอนคลุกก็คือน้ำเสียจากยุคเราผสมกับส่วนต่างๆของมัมมี่นี่แหละ ทีนี้น้ำเสียมันเข้าไปในโลงหินได้ไงก่อน ไม่มีใครตอบได้ ก็คงเพราะมันมีรอยรั่วด้านในนั่นแหละ แล้วทำไมมีมัมมี่สามตัวแทนที่จะมีตัวเดียว สามตัวนี้เป็นใครกันแน่ ก็มีคนเดาว่าสามคนนี้น่าจะเป็นทหารมั้ง เพราะกะโหลกอันหนึ่งมีรอยถูกธนูเสียบ แล้วสภาพโลงก็ไม่ได้ดูเป็นชนชั้นสูง ไม่มีทองวิบวับประดับประดาอะไรงี้ แต่สมมติฐานที่ว่าเป็นทหารก็ถูกปัดตกไป เพราะหนึ่งในสามคนนั้นเป็นผู้หญิง และถ้าไม่ใช่ผู้นำในราชวงศ์ ผู้หญิงจะถูกห้ามไม่ให้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทหารอียิปต์โบราณ จากการตรวจสอบศพทั้งสาม พบว่ามีอายุอยู่ในช่วงต้นยุคโทเลมาอิก ซึ่งเริ่มต้นในปี สองร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาล ทั้งสามถูกฝังคนละช่วงเวลา ชายคนหนึ่งมีร่องรอยการรอดชีวิตจากการเจาะกะโหลก สมัยโบราณไม่ค่อยมีใครรอดหรอกเนาะ ทั้งสามจึงกลายเป็นสิ่งหายากในบรรดาซากชาวอียิปต์ ทั้งสามคนเป็นใครนั้นยังคงเป็นปริศนาต่อไป บางทฤษฎีก็บอกว่าน่าจะเป็นศพของคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันที่อาศัยอยู่แถบนั้นในยุคอียิปต์โบราณ คุณว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสามคน ลองเขียนบอกเราในช่องความเห็นด้านล่างได้เลย เวิร์กช็อปดองศพทำมัมมี่ เราต่างรู้จักมัมมี่และถิ่นที่มาของมัมมี่ใช่ไหม ก็มาจากอียิปต์นะสิ ส่วนมากก็ใช่แหละ แต่เคยสงสัยไหมว่ามัมมี่มาจากไหนกันแน่ ฉันรู้ว่ามัมมี่คือซากศพของฟาโรห์ในอดีต แต่พวกเขากลายเป็นมัมมี่ได้ไง นักวิทยาศาสตร์ก็ถามคำถามเดียวกันนี้มาหลายปี โดยไม่มีคำตอบ จนในปี สองพันสิบหก ที่ทีมนักโบราณคดีหลายเชื้อชาติพบเวิร์กช็อปดองศพใต้ดิน ใกล้พีระมิดอูนาส ทางใต้ของกรุงไคโร เวิร์กช็อปทั้งสองแห่งที่มีการขุดพบนี้ถูกใช้เพื่อทำมัมมี่มนุษย์และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว ทั้งสองห้องมีแท่นหินสองแท่นเป็นเตียงวางศพในกระบวนการทำมัมมี่ ขนาดยาวประมาณ สอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร และสูง ห้าสิบ เมตร นอกจากนี้นักวิจัยยังพบวัตถุทางโบราณคดีอีกจำนวนหนึ่ง เช่น หม้อดินเผา ภาชนะประกอบพิธี และวัตถุอื่นๆที่ดูเหมือนจะใช้ระหว่างการทำมัมมี่ ห้องทั้งสองบรรจุภาชนะเซรามิกไว้ราว หนึ่งร้อย ชิ้น มีอายุย้อนไปถึงช่วงราชวงศ์ที่ ยี่สิบหก ของอียิปต์ หกร้อยหกสิบสี่ ถึง ห้าร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล ภาชนะหลายใบเขียนรายละเอียดแจ้งไว้ว่าบรรจุอะไร แต่สารในการดองศพบางตัวก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป เมื่อศึกษาดูอย่างละเอียด นักวิจัยพบว่ามีการระบุวิธีใช้ภาชนะบางชิ้นในการดองศพด้วย เช่น สำหรับใช้กับหัวหรือใช้แช่ผ้าพันแผล และอีกหลายใบที่มีชื่อสารต่างๆตามที่ระบุไว้ภายใน แล้วสงสัยไหมว่าคนกับสัตว์ใช้เวิร์กช็อปเดียวกันหรือเปล่า คำตอบคือแยกเวิร์กช็อปไปอีก เวิร์กช็อปการทำมัมมี่สัตว์อยู่ในอาคารทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำจากอิฐ โคลนและหิน ในนั้นแยกออกเป็นห้องๆ และทางเดินด้านในมีเครื่องปั้นหลากหลายรูปทรงและขนาด ลินิน อุปกรณ์ถักและเครื่องมือสำริด ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่ามัมมี่สุดหลอนมาจากไหน มัมมี่จระเข้ การค้นพบในอียิปต์หลายครั้งทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีอึ้งกัน แต่อันนี้อึ้งไม่เหมือนอันอื่นๆ ในปี สองพันสิบเก้า นักโบราณคดีขุดสำรวจหลุมศพที่ไม่มีใครเคยขุดในควับบัตอันฮาวา ซึ่งเป็นสุสานขนาดใหญ่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำไนล์ พวกเขาก็ได้พบกับมัมมี่จระเข้ ฟังไม่ผิด มัมมี่จระเข้ เว็บแรกที่ดูอาจจะเหมือนภาพจระเข้มีชีวิตที่เดินอย่างคล่องตัวบนโคลน แต่สัตว์พวกนี้เป็นมัมมี่หมดเลย น่าจะตายนานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว ถูกถนอมรักษาไว้อย่างดีเพื่อเป็นเกียรติแก่โซเบก ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้สร้างแม่น้ำไนล์และเป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซากที่พบประกอบด้วยหัวสัตว์เลื้อยคลานห้าหัว และตัวอย่างส่วนร่างกายที่แทบจะขาดหลุดลุ่ยอีกห้าชิ้น ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะไม่มีอะไรที่น่าประหลาดใจ การค้นพบเช่นนี้เป็นเรื่องปกติในอียิปต์ มนุษย์โบราณชอบเก็บรักษาซากสัตว์เพื่อการบูชา เป็นอาหารสำหรับชีวิตหลังความตาย หรือการเกิดใหม่เป็นเทพบางองค์ เมื่อศึกษาอย่างละเอียด ทีมงานก็พบว่าจระเข้ตัวนี้ได้รับการถนอมรักษาซากโดยวิธีที่ต่างจากจระเข้ตัวอื่นๆ แต่ต่างยังไง ตัวอย่างก็เช่นจระเข้สิบตัวไม่มีเรซินหรือถูกควักลูกตาออกซึ่งทั้งสองอย่างเป็นวิธีการทำมัมมี่ทั่วไปแต่งานศึกษาบอกว่าจระเข้ตัวนี้มีห้าหัวและร่างกายหลุดๆร่อนๆทำให้สัตว์แต่ละตัวมีระดับการถนอมรักษาที่ต่างกันแปลกนะว่าไหม อีกอย่างก็คือขนาดตัวของจระเข้พวกนี้มีตั้งแต่ยาว หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดห้า เมตรแม้จะไม่ใช่จระเข้ที่ตัวใหญ่ที่สุดแต่ว่าจะเป็นตัวแทนของจระเข้สองสายพันธุ์นั่นก็คือจระเข้แม่น้ำไนล์และจระเข้แอฟริกันตะวันตกนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกล่าวว่าสัตว์พวกนี้อาจถูกฝังในหลุมทรายที่อื่นเพื่อให้เกิดทำการมัมมี่ตามธรรมชาติก่อนที่จะถูกขุดขึ้นมาขนไปควับบัตรอันฮาวาในช่วงห้าร้อยปีก่อนคริสตกาลแต่คุณสงสัยไหมว่าชาวอียิปต์โบราณเขาฆ่าจระเข้พวกนั้นยังไงการฆ่าจระเข้มันไม่ง่ายเลยนะกระทั่งในยุคนี้มันเลยมีทฤษฎีขึ้นมาเมื่อย้อนกลับไปสำรวจจระเข้บางตัวพบว่าพวกมันถูกฆ่าตายในคราวเดียวด้วยน่าจะไม้หนาๆโดยเล็งที่ด้านขวาหลังของจระเข้ขณะที่มันนอนพักบนบก แต่บางคนก็บอกว่าอาจจะถูกฆ่าด้วยการจมน้ำรัดคอหรือโดนแดดนานเกินไปก็ได้มีร่องรอยการใช้เชือกในมัมมี่หลายตัวที่ชี้ว่าจระเข้ถูกมัดขาจนขาดน้ำตายโอ้ยแบบนี้ก็สงสารจระเข้เหมือนกันนะ หลุมทรายยักษ์ เราได้เห็นอะไรหลอนๆแปลกๆในดินแดนอียิปต์จากชาวอียิปต์โบราณกันมาเยอะแล้วแต่ใครก็ไม่ทันตั้งตัวกับการค้นพบอันนี้แน่นอนระหว่างขุดเมืองโบราณอย่างอาวาริสในประเทศอียิปต์นักโบราณคดีพบบางสิ่งที่น่าสยดสยองนักโบราณคดีได้ขุดพบกระดูกมือมนุษย์สิบหกมือฝังอยู่ในหลุมสี่หลุมใช่แล้วเจอแต่มือไม่มีตัวสองหลุมในนั้นอยู่ด้านหน้าสิ่งที่เชื่อว่าเป็นห้องบัลลังก์มีหลุมละหนึ่งมือส่วนอีกสองหลุมถูกสร้างขึ้นภายหลังด้านนอกวังมีมือทั้งหมดสิบสี่ข้าง และที่น่าสยองไปกว่านั้นก็คือทั้งหมดเป็นมือขวาไม่ใช่มือซ้ายใช่ไม่มีมือซ้ายเลยเราสงสัยจนต้องหาอ่านและพบว่าชาวอียิปต์โบราณนั้นเห็นคุณค่าของมือขวาอย่างยิ่งแล้วจะตัดมาฝังเพื่อนั่นก็เพราะว่าทหารจะตัดมือขวาของศัตรูเพื่อแลกกับทองและนั่นจะทำให้การนับหัวศัตรูเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากมือพวกนี้จึงเป็นมือของทหารผู้พ่ายแพ้และเหยื่อคนอื่นๆนั่นเอง มือบางข้างนั้นใหญ่มากแต่บางมือก็ใหญ่กว่าไปอีกคาดว่าสิ่งที่ค้นพบได้นี้น่าจะมีอายุถึง สามพันหกร้อย ปีเลยทีเดียวตรงกับช่วงที่พวกไฮโซเชื่อว่ามาจากทางเหนือของคานานควบคุมบางส่วนของอียิปต์ยึดเมืองหลวงอาวาริสซึ่งเป็นเมืองเทลเอลดาบาในปัจจุบันช่วงที่มือถูกฝังพระราชวังที่ใกล้พื้นที่นั้นเป็นของหนึ่งในผู้ปกครองไฮโซซึ่งนั่นก็คือกษัตริย์คายัน คณิตศาสตร์แม่นเป๊ะจนน่ากลัว ชาวอียิปต์โบราณมีความสัมพันธ์กับคณิตศาสตร์อย่างใกล้ชิดจนแทบเรียกได้ว่าเป็นภาษาที่สองว่างั้นเถอะทุกวันนี้เรายังเกาหัวกับอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ของชาวอียิปต์อยู่เลยหนึ่งในอัจฉริยภาพที่ว่ามีการค้นพบในอาคารหลักของวัดในอาบูซิมเบลที่นี่ทุกปีปีละสองครั้งพระอาทิตย์จะส่องกระทบที่ใบหน้าของราเมสที่สองเทพอามุนและเทพราและน่าสนใจตรงที่มันไม่ส่องที่เทพทาที่นั่งถัดจากสามคนที่ว่า ทาเป็นเทพแห่งนรกและต้องอยู่ในที่มืดเสมอ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือแสงอาทิตย์จะส่องมาเฉพาะวันเกิดของราเมส และในวันครบรอบการสถาปนาครองราชย์เท่านั้น ยี่สิบสอง ตุลาคมและ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ตามลำดับ สุดยอดไปเลยว่าไหม นอกจากนี้ยังมีเรื่องอุณหภูมิในพีระมิดกิซ่าด้วย มันทำไมหรอ ก็ในนั้นอุณหภูมิจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสเสมอ ถือเป็นระบบปรับอากาศที่เลิศมากท่ามกลางทะเลทราย ที่อุณหภูมิอาจสูงได้ถึง สี่สิบหก องศาเซลเซียส แต่ไม่ใช่แค่นั้น อุณหภูมิด้านในพีระมิดกิซ่ายังสะท้อนให้เห็นอุณหภูมิด้านในโลกที่ ยี่สิบ องศา บังเอิญไปไหม หรือชาวอียิปต์สามารถกำหนดอุณหภูมิโลกได้ และสร้างสภาพแวดล้อมเทียมที่อุณหภูมิต่างกันได้ นั่นก็เป็นคำถามที่รอคำตอบต่อไป หนังสือคนตาย การค้นพบสุดท้ายมีความแตกต่างจากอันก่อนๆ เพราะว่ามันคือกระดาษปาปิรัสจากหนังสือคนตายที่ถูกเขียนไว้โดยชาวอียิปต์โบราณเองจริงๆ หนังสือแห่งความตายคืออะไร ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง The Mummy คุณคงรู้ว่าหนังสือคนตายนั้นใช้เพื่อเรียกวิญญาณของคนตาย ไอ้นี่แหละสาเหตุที่มัมมี่มันพากันฟื้นคืนชีพในเรื่อง แต่บอกก่อนว่าหนังสือคนตายไม่ใช่ผลงานชิ้นเดียวที่เขียนแล้วจบ แต่มันคือชิ้นงานที่ถูกรวบรวมผ่านเวลาหลายพันปี ถูกค้นพบและนำมารวมไว้ด้วยกัน งานเขียนหลายชิ้นถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีจนเกิดเป็นการตีพิมพ์หนังสือคนตายขึ้นมา โดยมากจะมีความหลากหลายและมีลักษณะเฉพาะตัว อาจลองจินตนาการชีวิตหลังความตายว่าเป็นการเดินทางอันล้ำค่า เต็มไปด้วยอันตรายและสิ่งแปลกใหม่ และมองว่าหนังสือคนตายนี้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหลังความตาย โดยเตรียมพร้อมก่อนตายด้วยการสอนคาถาและความรู้ในการใช้ชีวิตในโลกหน้า เอาชนะอุปสรรค และรับมือความท้าทายที่เทพและปีศาจมอบให้ นั่นคือสาเหตุที่ชาวอียิปต์โบราณ มักนำม้วนกระดาษปาปิรัสใส่ไว้กับมัมมี่นั่นเอง หลายครั้งที่มัมมี่ถูกพบพร้อมม้วนกระดาษที่เขียนคาถามากมายไว้ใช้ในโลกหน้า เมื่อวิญญาณหวนคืนร่างมัมมี่จะได้รู้แนวทางในการใช้ชีวิตในโลกหน้า การเดินทางของเราถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่ตอนหน้าจ้า
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ